สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน พ้อกันคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้พ้อกันหลายมื้อ มื้อนี้เราก็สิมา หดสงเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ถ้าพ่อจะไปไสซ้ำ หดสงแม่ใหญ่
ไปแล้วว่ะ
แล้วก็ป้าหลายๆคน
เอาเร็วหมอน่ะทำลายเลยเจ้า
นี่
กันแม่โม
น้องที่กับน้องไดมอนด์
แม่เอาเงินใส่ก่อน
แม่ต้องใส่จะได้พันหนึ่งบ่
แล้วไผสิมีปานนั้น
มันแม่น อันนี้ของบ่าวแม่นพี่น้องของบ่าวแม่นพี่น้อง
ของมะม่วงเด้
เอ้ อันหนึ่งสองสามเปิด
หดแม่ไดมอนด์
เปิดเปิดราคาทางไหนเปิดเปิด
ไดมอนด์ บายดีป้าลุงดู
สบายดีไหมลูก สบายดี
หยังล่ะหมอนี่เขินล่ะบาดนี้โอ้ย
ช่างเป็นคนขี้อ่ะ
ตั้ง ตั้งทั้งข้างดอกคำนี้ทั้งที่
ไหน
ทั้งที่มันอยากเห็นเบิด โอ้ โหไปตั้งทั้งผม
จะเห็นเบิดบ่ ตาเด้อบักซี่
ครับครับ
สวัสดีพี่น้องบักซี่
น่ะเอ้ยน่ะน่ะ
เห็นดอกมันอยู่ทาง
เอาไว้เอาไว้เด้อ สวัสดีพี่น้องวันนี้สิมาสมบัติสมาแม่ใหญ่สองคนแม่ใหญ่ ขอบคุณขอบคุณน้ำเพิ่น และจุบันอยู่ดีไม่แห้งพี่น้อง เทศกาลปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
เทศกาลปีใหม่
อืมปีใหม่
ปีละครั้ง
แล้วอันนะร้านไดมอนด์กับชิมาคาราวะแม่ใหญ่ผู้คนจิกาลงแล้วพี่น้องเบิ่งน้องกันพี่น้อง
ไปเลยแม่ลูกไปเลยแม่
แล้วเบิ่งแล้วส้มน้องกันพี่น้อง มาเบิ่งน้องกันพี่น้อง
ร้านไดมอนด์
ไดมอนด์ยังคือขี้อายแท้
ฮะ
ดูดู
เอาเลย
พี่น้องเอ้ย
ที่ช่างบอกจากอายจะคืน
โอ้ย
ไปเลย
ดูดูอะไรเงินน่ะ
ดูดูอยาก
เปิดกันฉันแหละ
ตาไปอยู่
บ่ห้ามบ่อยากได้บ่
น่ะได้คิดแล้วไม่ใช่
ไปได้เงินบ่
เอาฮดจ้ะแม่ ฮดไม่ไงทั่ว
เจ้านั่นแหละ
เด้อเขาว่าได้แม่
มาใหญ่โฮดก่อน
ไดมอนด์แหงแหงหาเอาแหงหาเอากันหมู่
ผมย่อเอาแต่เขาอันนั้นกันนั่นเลยเออโป้งเมียนพูด
ไว้ที่หัวสูงผุดเออ
เออ
ก็ให้ร้านบอกว่าให้ร้านน่ะแม่
อืม
ลูกหลานให้โชคเข้ามา หาเงินหาคำให้ร่ำให้ด้วย
เพิ่นสิบ่จาก
ช่องเบาโม่ช่องเบาแม่น มาชมบัดชมมาไม่ใหญ่
แล้วปีใหม่ปีเมืองแหละเขาอยู่ดีมีแห้งเด้อ
หาเงิน
หาเงินหาคำก็ให้มันได้มันดี
เข้ามาแม่เข้ามา
โชคให้มา
มันให้ยืนมันยืนมันยืนเบิ่งเบิ่ง
เขาร่ำเขารวย
ในมอนฮดก่อนบอกเออมาให้ไม่ช่วยฮดก่อนมาช่วย
ให้ให้เอาแม่อ่ะ
เออร้านไดมอนด์
นบน้ำ
ไดมอนด์
นบน้ำนบน้ำขึ้นน้ำเครื่อง
พี่น้องเลย
เอ
หนึ่ง
อ
อย่าให้ท่ามอนมีบาปมีกรรมเด้
สบายดีปีใหม่แม่ใหญ่เด้
อแกงโขกใส่หัวมันใหญ่แตกกันวะสิ
อสิขอขมา
เอ
ท่ามอนมาให้เรา
ขอขมา
อ
มาน่ะ
แม่ใหญ่บ่ให้ร้านไดมอนด์มีบาปมีกรรม
โอ้ยหัวอีก
มาสิ อ่ะเอาไปตรวจตัวนี้กัน เอาไปตรวจตัวนี้นะสะขี้ขันหมากอันสะขี้ขันหมากแม่ใหญ่อันนี้นะ
อยากอายเลยเหรอ
ให้แม่ใหญ่
เด้ อให้มาค้ำปักกลุ่มชุมเย็นดีไม่แห้งเด้
อัน ส
อ
โดยนะแม่โดยนะ
า
ให้
แม่
ธุ
อย่าล่มดีลาย
โดย
เอ้ยหัว
อย่าไข่ดีลาย
สาธุ
เอ้ย
สาธุสาธุไว้ไว้สาธุ
สาธุ
เออเอาเอาให้บาวโมมามามาให้แม่ให้อันนั้น เอาแม่มา
คือบ่เอาอยู่เฮือนบักบีมพุ่นอยู่
แห้งเป็นโคโค่ให้ลูกให้ร้านเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าปากกาบอกแค่แห้งมาพูดขอโทษขออภัย
โอ้โห
บ่ให้มีบาปมีกรรม
อาบไปเลย
โอ้ยป้าจอบ
ให้มีบาปมีกรรมได้บาปนี้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้น
เอาบาทนี้
ป้าจอบให้ในนาง
ไปให้อยู่เจ้าอยู่ดีมีแห้งอ้าว
ไม่ไง
ได้แล้วขาก็
ว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ทีนิ้ว เอาจอบให้ไงลูกเอาจอบกันนะ
ห้ามก็ว่าคือกันนั่นแล้ว
เอาจอกยางน่ะ
จอบยางให้ได้ลูก
ให้แม่ยายอยู่ดีไม่แห้ง
ออกไปเดี๋ยวออกไป
เขาหดน่ะ
มาลูก
เออ
ไปร้านข้าว
โอ้ย
โม่ให้อยู่ดีมี
ว่าท่านนี่ก็น้ำตาไหลพี่น้อง
<laughs> ใจอ่อน
อ้าวอ้าว เออให้ให้ที่ฮดก่อนบักลาฮด
เด้ อ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้
เออ
อกะมาตรงมาให้ร่ำให้รวยให้รวยจักเถื่อเด้
เออโอ้ยให้ฮดแต่พี่อ่ะฮดสิ
อ
เออ
แห้งละบาดนี้เข้าละบาด
เออล่างถ้วยเลย
อ้าวไดมอนด์ก็พอไดมอนด์บาทนี้
ฮดนะจะเป็นกับฮด
ร้านเลมอน
ไป
เสือ
กาเสียงโฮดอยู่พี่น้องเอ้ย
เอา
อ่ะจะเป็นร้านไดมอนด์ก็ได้
อ้าวขั้นมาคืนเด้อม่อนเอ้ยเจ้าพระไก่
จะมันซะอ่ะ อ่ะบอกให้จับอีกลูก
ประมาณเป็นบ่แม่น
อยากลุยเพิ่นอยากลุยละบาทนี้
ยัง
ก็ว่าสินั่งเฮียงกัน
อ่ะอ่ะเอาฮด
เด้
เขาง่าย
เออ
อมีแห้งเด้อจ่อย
เออไป
เขาบ่ได้
เอ้ย
เออจ้า
ง่ายกล้าหน้าบ้านเฮียนมัน
ไป
ยับออก
คือก็ให้
อ้าวอ้าวอ้าว
ขอขมาฝากจะแม่ฝากจะขอฮดขอสง
มอน อ้าวอ้าว
หลายเลย
กูก็พันโฮดมันอยู่ได้กูก็ดี
ส่วน
แล้วแล้วอ่ะ
เบิ่งเบิ่งอันนี้
มันอยากเล่นน้ำดอกอันนี้ฮะ
เออ
เสียงอึกกระทึกอยู่บาทนี้
อ่า อยู่ดีมีแห้ง
จ้า
ว้าวแล้ว
เจ็บแข้งเจ็บขาก็ให้ส่วงให้เศร้า
สาธุ
เจ็บน้ำโตน้ำโตก็ให้ยักใหญ่ใส่สวยผู้ได้ถิ่มไปน้ำปีเก่าผู้ได้ก็ถือมานำได้บัดนี้ปีใหม่มี
เด้อเด้ออยู่
มามามาจอง
แต่ความสุขกายสบายใจ
จอก เอาจอก
ให้อยู่ดีมีแห้ง
อ่ะฮะ
อ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ร้านไดมอนด์โถ
อืม
เก่งเฮ้ยโห
ว่าแห้งๆว่าแห้งๆ
โคตร
ดีมีแห้งเด้
พอแล้วน้ำเบิดเลยนี่
ร้านไดมอนด์ฮดสูง
อ น้ำกาดมาบอกกาดใหญ่
ว่าลูก
อืม
เออโอ้ยสบายดีปีใหม่
เอออันนี้ของเขา
อะไรไงไว้
ได้ละ
สบายดี
อ่าสบายดีก่อน
มาหุดมาตุงเขามันอยู่ดีมีแห้งเขา
ได้ จงไว้เลยไหมอยู่
แหละ โอ้ยน่ากินได้
เอาไหมลูกเขาได้ตะขู่ก็ยัง
มีหาเงินหาคำ
ใช้ นายแอมเนี่ยเห็ดบ่เป็นบ่แอม
ไปเลยแม่ไปเลยแม่
แอมคือบ่มาโฮดนี่ไงโฮดบ่เป็นบ่โฮดบ่ได้บ่เขาสิสู้โฮดบ่ได้บ่จ๊ะ
อ้าว มานะแม่
ไปนะแม่
มาหิมาลูกหิมาอ่ะพก
จะโพสกันดิ
ไป
อีลาอีเอ็ม
มามา อืม
เออไปหดในทั่วเท่านั้นกัน
มาสิจับ
หาแม่
บาทนี้เฮาสิอาบให้เลยแล้วบาทนี้เฮาหดเลยเทื่อหนึ่ง
อืมอืมอืมไปขับไปอีกนะ
มาเลยแม่ชาแอม
อืม
ข่าวว่าสี่นะแม่รู้
เออข่าวไปแล้วสี่คน
มาสิจับ
เบิดเลยบอกเอาหน้ามาใส่
ใจจะสั่นเด้อ
อ่าแล้วนะ
อ้าว
เออจับจับ เออจับนั่นนี่แหละ
อ้าว
ไปขับไปฮดขับไปฮดน้องน้อง
ไหล
เอาหัวมาให้ง่ายเลยลูก
อยู่ดีมีแห้งเด้อเบิดทุกคน
อ้าว
สาธุ
เย็นแหละ
เขาเมื่อสี่
ข่าวแมงมุม
เออมาเรียงกันว่า
มาเฮียงกัน
นางก็อยู่ดีแห้งลูกผู้ผู้คนแล้วปะปุ่มถึงเย็นเจ็บบ่ให้ได้ไข่บ่ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความรวย ให้ร่ำให้รวย
ชนะเบิดเลยแม่
เถื่อดี
ที่ตัวตัวเต็งนี่เขาอยากเบิ่ง
อืมถ้าคนมาจะให้เราเพิ่นเพิ่นเพิ่น
ตัวเต็งเลย
เออ
อายบ่ลูก อายอายไผ
อายหยัง
ลืมพี่น้องลืมสะพานให้แม่ใหญ่
อายตาย
ไปพี่น้องอันนี้สิใส่คันให้แม่ใหญ่พี่น้องซื้อหมากซื้อผู้
มาอีนั่นมา
อันนี้นะใส่คันให้คนละร้อยเด้อเนี่ยนะแม่ใหญ่โยนก็แม่ใหญ่
อ้าว
หลานอีแม่
ได้ใช้ทุ่งมันกูบ่ได้พูดหัวให้
อ่ะ
จุกกายสบายใจ
มาลองเอามาลองโคตรเจ้า
เด้อ
สบายดีพี่น้อง อยากมันหยอด
เจ้าหาเงิน
มาได้ไหม
ไปไปสบายดีไปไปไป
โอ้มาอีกเลย
ไปไป
มาสบายดีมันโอ้ย
เวลาตัวกงช้ำมันนะ
มาพี่มาพี่มา
ใส่เว้นนี่
อันนี้ขนมน่ะที่
ป้า
โอ้ ไป
มีดมีดเด้อมีดเด้อ
อ้าว แห้งล่างสวยล่างสวยล่างปีเก่าปีใหม่มาได้บาทให้โชคให้มาได้ให้โชคให้มาเนี่ย
ปอแม่ จุบล่างหนึ่งไปได้นะ
นี่ได้
ไม่นึกขันน่ะแล้ว ไปตี
มาเด้อลูกหลานมาเด้อ
มาเอามาโยน
อ้าวขอบมกขอบใจให้ร่ำให้รวยเด้อ
เอามาเอามา ขนมน่ะมาสิกิน
มาไปสู้เอานี่ก็ได้
ไปเมื่อบ้านบอก
ไปส่งแม่พอมึง
แม่แม่เพิ่นน้ำตาไหลบัดนี้
ก็สิไล่เนาะสู้
ปอแม่น้ำตาไหล หัวดีใจจนหาย
ไปดีพี่น้องปลื้มพี่น้อง
โอ้โห
อ่า
ป้าโทรมาน้ำอยู่ให้
กูได้คุณได้ไปเอาน้ำมาอีกแล้ว
โอ้ยเอาหน้าเอ้ยไป ไปเขาไป้พุ่น
โอ ยังบ่พอบ่ทันได้มอบ
เขาไปพุ่นลูกเขาไปพุ่น
เรื่อง
พุ่น
ไปจะแม่ไปหด
เขาไปได้ไหมไปหด
ไปหดทางนี้
หด หดแม่เม่เด้อหดแม่เม่เด้อ ไปหดแม่เม่ ขอบุญขอคุณนะแม่เม่อ้าวพี่น้อง
สาวหนาล่างไม่ใช่น่ะ
น้ำตาตกพี่น้อง แต่ลูกแต่น้ำตาพี่น้องเอ้ยมือแห้ง ชายทั้งสองมาโหดมาส่ง
ถึงหลาน
ถ้าจะเกิดฮักโหฮักโหทรงปีนี่พี่น้องเอ้ย ก็สิอายุมันคนยืนอยู่บุขากันดี
ไปอีกแล้ว จังไงคนไปลง
อยู่ดีไม่แห้งลูก
แห้งแหละ
หมอวันบัดแหงเอามาอันนั้น
อยู่ดีไม่แห้ง
พอแล้วมันมดน้ำมันไปเอาบ่ มันมดน้ำ
มานี่ขอจบคลิปกันนี่แหละพี่น้องบอกกันคลิปหน้า
โหดนะแม่แห้งน้ำตากออกเพราะน้ำตาพี่น้องเอ้ย
ปีใหม่
สบายด
เออ
ย้อนีปีเก่า